ทีนี้ขอขอนอกเรื่องนิดนึงในเรื่องของบุคคลที่สามนะคะ พยายามนึกถึงบุคคลที่สามถ้าเราจัดการกับบุคคลหนึ่งเอาไม่อยู่เช่น อ่าเราก็เราจัดอ่าเราเราแบบคล้ายๆว่าคุยกับคุณยายไม่รู้เรื่องแล้วเอาบุคคลที่สามมาอ้างบุคคลที่สามไม่จำเป็นต้องสูงส่งขนาดหมอยกตัวอย่างเมื่อกี้เห็นไหมคะมิกกี้กลายมาเป็นบุคคลที่สาม
อืม ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างลูกเราเหมือนกันเวลาเราจัดการลูกไม่อยู่ให้ดึงบุคคลที่สามเข้ามาเช่น
ใช่
น้องมิกกี้ชอบคุยกับครูแหม่มน้องมิกกี้ชอบเรียนกับครูแหม่มเพราะฉะนั้นน้องมิกกี้ไม่ฟังแม่แน่นอน แม่ก็จะบอกกับมิกกี้ว่ามิกกี้ครับครูแหม่มบอกว่าเนี่ยดินสอด้ามเนี้ยเขียนดีมากเลยแต่ปกติมิกกี้จะไม่เขียนด้ามนี้แต่ถ้าแม่บอกนี่มิกกี้ครูแหม่มอ่ะเอามาให้มิกกี้นะอันนี้ก็คืออ้างถึงบุคคลที่สามนะคะ
อืม อืม
หรือลูกไปชักกลางห้างลูกอยากได้ของเล่นเราเจรจากันชั่วโมงนึงก็ไม่ได้ผลค่ะนะคะบุคคลที่สามคือใครเจ้าหน้าที่ในห้างค่ะนะคะ
อา
เราก็บอกลูกเขาเลยบอกว่าโอ้มิกกี้แม่ว่านะถ้ามิกกี้ร้องดังๆมากๆนะรปภคนนั้นน่ะชุดดำๆน่ะแม่ว่ามาแน่เลยนะอ่าหรืออันนี้ก็คือในเรื่องของบุคคลที่สามหรือถ้าเอาไม่อยู่จริงๆแม่โก้เคยครั้งหนึ่งค่ะไปกระซิบเจ้าหน้าที่เราเรียกเขาว่าบอกไปบอกเซลล์นะคะบอกน้องๆช่วยมาบอกกับมิกกี้หน่อยว่าอันเนี้ยไม่ขายอ่าก็มาเลยค่ะอ่าบุคคลที่สามก็เข้ามาช่วยก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ได้ขายตัวโชว์ก็ลด
<chuckles>
เหตุการณ์ตรงนั้นไปได้นะคะอันนี้อยากให้ถ้านึกอะไรไม่ออกเราเจรจากับลูกไม่รู้เรื่องพยายามหาบุคคลที่สามเข้ามาช่วยตรงนี้นะคะ
ขอบุคคลที่สามเข้ามาช่วยเนาะ
Okay, okay, okay.